เดี๋ยวเราต้องไปหาซื้อกัน ใช่ ถุงเท้าหนา ๆด้วย
ไม่มี
<chuckles> ติปอยเลยนะ
พานาป๊อปไปด้วยได้ไหม ไปต้นพานาป๊อปไปด้วยได้ไหม
น้องขับพุ่งเข้าป่าเลย
เอาพุ่งเข้าป่าเลยแล้วไปอะไรอ่ะไปเครื่องบินเหรอ ไปเครื่องบิน นะ
เครื่องบิน
<chuckles>
ไปพลา
ไปพ้นทำไมเราลาน ก็จอดให้ตรงลานจะไปพ้นลานทำไมเรา
<chuckles> จอดให้พอดีน่ะลูก <chuckles>
พ้น
เราจอดให้พอดี ๆ แล้วเราก็จะปลอดภัย แล้วก็เราก็จะได้ไปเล่น
เครื่องบินเรามี
เล่นหิมะใช่
มากนะ
ใช่ใช่ได้
เราจะไปปั้น
ได้
เราจะไปปั้น
ได้แล้ว
ตัวอะไรนะตัว
ได้
ตัว Snow Flake อะลูก
四五六七八九十 one two three four five six seven eight nine ten โอเค excellent
Very good ไหนหม่ามี้ดูฟันขาวหน่อยค่ะ ขอหม่ามี้ดูฟันขาวหน่อย อ๋อ ขาวยัง ดูสิคะ ยิ้มหวานให้หม่ามี้ดูหน่อยเร็ว โอ้ ฟอฟันสะอาด
เจ็บมาก
ฟอฟันสะอาด จัง โอ้ ลิ้นก็ อา วันนี้หม่ามี้ฟันขาวด้วยนะ หม่ามี้เพิ่งแปรงฟันไปเมื่อกี้ค่ะ อา อา
ดูเธอจ้างเธอที่ไปเอ๊ะได้กัน ที่ไปนะแต่ว่าไม่รู้ว่าที่ไม่รู้นะคะสิ
<laughs> น้องมีตังค์เก็บเยอะ ๆ แล้วเหรอคะ สำหรับการไปเที่ยวเมืองหิมะน่ะ
น้องเก็บเงินบ้างยังอ่ะ
อย่าไปเก็บเลย
ยังไม่ได้เก็บเลยแล้วไปได้ยังไงอ่ะ
อ๋อยังไม่ได้เก็บเลยค่า ค่าตั๋วมันแพงมากนะลูก
หมายถึงที่น้องจะไปสวนน้ำนครนั่นแหละ
ค่า ค่าตั๋วเครื่องบินเป็นหลายหมื่น
มามีน้องจะไปสวนน้ำนครด้วย น้ำนครต้องใช้ตังค์เยอะกว่าอีก
แล้วงั้นหนูก็ต้องเก็บตังค์ด้วยค่ะ เก็บตังค์ด้วย เพราะว่าหม่ามี้ หม่ามี้ก็เก็บไม่ทัน หนูเองก็ต้องเก็บด้วย ต้อง เหมือนน้าป๊อปให้ค่าขนมน้องอะ น้องก็ต้องงด เอ่อ ต้องกินให้มันน้อย น้อย น้อย แล้วก็ที่เหลือก็เก็บเป็นตังค์สด บอกน้าป๊อปครับซื้อให้น้องแค่ครึ่งหนึ่ง ที่เหลือเก็บเป็นตังค์ให้น้องนะครับ น้องจะไปเที่ยวสวนน้ำครับ โอเค โอเคไหมลูก ถ้าน้าป๊อปจะ
โอเคครับ
ถ้าน้าป๊อปจะซื้ออะไร ถ้า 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 ถ้าน้าป๊อป ถ้าน้าป๊อปจะซื้ออะไรให้น้องน่ะ น้องบอกน้าป๊อปเก็บตังค์ไว้ให้น้องด้วยส่วนหนึ่ง อย่างเงี้ย น้าป๊อปเก็บตังค์ไว้ให้น้องด้วยส่วนหนึ่ง น้าป๊อปเก็บตังค์ไว้ให้น้อง
ฉันจะไปแล้วนะ ทำให้ลูกเธอกินหน่อยหนึ่งสองสามเอาวาง
น้าป๊อปอย่าลืมนะ เวลาหม่ามี้โอนตังค์แบบนั้นไปให้ น้าป๊อปต้องเก็บไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เหมือนตอนที่หม่ามี้เคยบอกน้าป๊อปอยู่ตลอดนะ ยัง <unintelligible> ก็ ลองช่วยเหลือ ว่ากันต่อไปได้เลยนะคะ
เราไม่ต้องเปิดไฟ
เก็บอะไร